ค่ะสำหรับการแยกตัวประกอบนะคะสำคัญกับการหาลิมิตในกรณีที่หาค่าไม่ได้เป็นอย่างมากเลย เพราะในกรณีที่ ตัวเศษหรือตัวส่วนของ ฟังก์ชันนะคะสามารถแยกตัวประกอบได้นะคะ เราจะทำการแยกตัวประกอบก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อเกิดการตัดทอนกัน เราก็จะสามารถตัดทอนกับตัวส่วน เราก็จะสามารถหาค่าลิมิตออกมาได้นั่นเอง ดังนั้นปัจจัยเริ่มต้นอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการแยกตัวประกอบนะคะ การแยกตัวประกอบวิธีที่ 1 ที่ควรจะต้องทราบก็คือวิธีดึงตัวร่วมนะคะ วิธีดึงตัวร่วมก็คือดูตัวที่เหมือนกันนั่นเองนะคะ อย่างข้อนี้นะคะ จะพบว่า 12y กำลัง 2z บวก 20yz เราพิจารณา ตั้งแต่ 12 กับ 20 ก่อน 12 กับ 20 มีตัวประกอบร่วมเหมือนกันคือ 4 ใช่ไหมคะ แม่ 4 นะ ดึงแม่ 4 ออกมาได้นะคะ ดึง 4 ออกมา เหลืออะไรเหลือในวงเล็บนะ 4 อะไรได้ 12 4 3 12 ของก้อน นี่ 4 3 12 20 เกิดจากอะไรนะคะ 4 คูณ 5 เพราะฉะนั้นก้อนข้างหลังนะคะ ก็จะเหลือแค่เลข 5 ใส่ไว้ก่อนนะคะ ถัดไปมาดูพจน์ของ y ของก้อนแรกมี y กำลัง2ก้อนหลังมี y อย่างน้อยมันมี y เป็นตัวประกอบร่วม ตัวร่วมเหมือนกัน ดึง y กำลัง1ออก ดึง y กำลัง1ออกจากก้อนแรกก็เหลือ y 1 ตัวนะคะ ดึง y กำลัง1ออกจากก้อนที่2ไม่เหลือก็ไม่ต้องใส่ และถัดไปนะคะ z มี z ร่วมกัน เราดึง z ที่เป็นตัวร่วมออกมาวางด้านหน้า ต่างคนต่างถูกดึง z ออกไปหมดแล้วนะคะ 2กลุ่มนี้มันบวกกันอยู่ ดังนั้นข้อนี้ก็แยกตัวประกอบได้เป็น 4yz วงเล็บ 3y บวก 5 นะคะ ข้อนี้เช่นเดียวกันนะคะ 10x กับ 4 นะคะ มีอะไรเป็นตัวร่วมคะ มีแต่ตัวเลขเนาะ 10 เกิดจาก2คูณ5 4 เกิดจาก2คูณ2 ไม่มี x เป็นตัวร่วมก็ดึงเฉพาะค่าคงที่ออกนะคะ ดึงเฉพาะค่าคงที่ที่เป็นตัวร่วมนั่นก็คือเลข2ค่ะ ดึง2ออกเหลืออะไรคะ เหลือ5คูณกับ x บวกด้วยดึง2ออกไปแล้วเหลือแค่เลข2 เห็นนะคะ ดึงตัวร่วม ก้อนถัดไปนะคะ ดูค่าคงที่ก่อน 5 กับ 20 มี 5 เป็นตัวร่วม ดึง 5 ออกนะคะ ดึง 5 ออก ก้อนข้างหลังมันลบกันอยู่นะ ใส่เครื่องหมายลบไว้รอเลยนะคะ 5 อะไรได้ 20 5 4 เป็น 20 หรือเราจะมาแยกชิ้นส่วนตรงนี้ก่อนก็ได้นะ 5 เกิดจาก 5 คูณ 1 20 เกิดจาก 5 คูณ 4 ดึงออกไปเหลือ 4 ต่อไปพจน์ของ y ก้อนนี้มี y 2 ตัว แต่ก้อนนี้มี y ตัวเดียว ดังนั้นตัวร่วมของมันก็คือ y ยกกำลัง 1 ดึง y ออก y กำลัง 1 ออกจากก้อนแรกก็จะเหลือ y อีก 1 ตัว นึกออกนะคะ เนี่ย y กำลัง 2 คือมี y 2 ตัวคูณกันอยู่ ดึง y ออกจากก้อนที่ 2 ไม่เหลืออะไรนะคะ ก็ตอบเท่านี้ เป็น 5y คูณกับ y ลบ 4 อีกข้อหนึ่งนะคะสำหรับการดึงตัวร่วม ตัวนี้จะเห็นว่ามีก้อนนี้เป็น x ยกกำลัง 2 ก้อนนี้คือ x กำลัง 1 ดังนั้นตัวร่วมคือ x ค่ะ ดึง x ที่เป็นตัวร่วมออก ก้อนแรกดึง x ออกไปตัวหนึ่งก็เหลือ x อีก 1 ตัว ก้อนที่ 2 ดึง x ออกไปก็เหลือแค่เลข 13 เท่านั้นนะคะ อันนี้คือวิธีดึงตัวร่วม วิธีถัดไปที่เรานิยมใช้กันก็คือการแยกตัวประกอบพหุนามในกรณีที่ไม่มีสัมประสิทธิ์นะคะ ในกรณีที่ไม่มีสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองนั่นเองนะคะเนี่ยถ้าหน้า x กำลังสองไม่มีสัมประสิทธิ์เนี่ยวิธีการแยกตัวประกอบนะคะเราอาจจะใช้หลักการจับคู่ดึงตัวร่วมก่อนได้นะคะ อันแรกที่เราจะทำเนี่ยเราจะทำการจับคู่ดึงตัวร่วม นั่นก็คือเจ้า x กำลังสองบวก 4x เนี่ยจับคู่กันนะคะ แล้วก็ดึงตัวร่วมมันออก 3x บวก 12 มีอะไรร่วมกัน ดึงตัวร่วมออกมา x กำลังสองกับ 4x มี x เป็นตัวร่วมดึง x ออกมาค่ะ ดึง x ออกจาก x กำลังสองเหลือ x เดียว ดึง x ออกจาก 4x ก็จะเหลือแค่เลข 4 บวกด้วยของกลุ่มที่ 2 3x บวก 12 มีเลข 3 เป็นตัวร่วม ดึงเลข 3 ออกมา ดึง 3 ออกจาก 3x เหลือ x ดึง 3 ออกจาก 12 3 อะไรได้ 12 3 4 12 จะเห็นว่าเมื่อเราดึงตัวร่วมออกมาแล้วนะคะ ก็จะเหลือก้อนนี้เห็นไหมอันนี้คือ x บวก 4 เหมือนกัน เราก็ดึงตัวร่วมกลุ่มนี้อีกรอบหนึ่ง ทีนี้บรรทัดนี้มาบรรทัดนี้สิ่งที่เราต้องทำคือดึงตัวร่วม x บวก 4 ออกมานะคะ ดึงตัวร่วม x บวก 4ดึง x บวก 4 ไว้ไหน ไว้ข้างหลังเลยนะคะ x บวก 4ดึง x บวก 4 ออกจากพจน์ข้างหน้าเหลือ x เฉยๆเนี่ยนะคะ เหลือเจ้าตัวนี้นะ ดึงออกจากข้างหลังเหลือเป็นบวก 3 เนี่ยค่ะ เราแยกตัวประกอบเรียบร้อยแล้ว ก้อนนี้ได้เป็น x บวก 3 คูณกับ x บวก 4 นั่นเอง เช่นเดียวกันกับก้อนนี้นะคะ จริงๆหลักการทำโจทย์ข้อนี้จริงๆเราจะรวม 4x กับ 3x ก่อนก็ได้นะคะ ได้เช่นเดียวกันนะ ได้เช่นเดียวกัน หรือจะใช้วิธีจับคู่ดึงตัวร่วมแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าให้ออกมาเป็น4พจน์แบบนี้ ตัวนี้จับคู่ดึงตัวร่วมซิก้อนแรกมันมีอะไรเหมือนกัน มี m เหมือนกัน ก้อนหลังมีเลขอะไรเหมือนกัน 2 เหมือนกัน ของพวกกลุ่มแรกนะคะ เราจะดึง m เพราะมี m เป็นตัวร่วม ของพวกกลุ่มหลังเราจะดึงเลข 2 ค่ะ ก็จะได้เป็นของกลุ่มแรกเมื่อดึง m ออกจาก m กำลัง2เหลือ m ดึง m ออกจากลบ 5m ก็เหลือลบ5บวกด้วยดึงเลข2ออกมาจาก 2m เหลือ m 2อะไรได้10 2 5เป็น10ดึง2ออกมา จากนั้นเราพบว่ามันมี m ลบ5เหมือนกัน ดังนั้นมาบรรทัดนี้เราก็ต้องดึงตัวร่วม x m ลบ5ออกมานะคะ m ลบ5ออกมา ดึง m ลบ5ออกจากก้อนแรกเหลือ m ออกจากก้อนหลังเหลือบวก2เห็นไหมคะ ก็แยกตัวประกอบได้เป็น m บวก2กับ m ลบ5โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูการแยกตัวประกอบ ถ้าสมมุติเขาไม่ได้แยกเป็น4ชิ้นแบบนั้นน่ะ 4พจน์แบบนั้นนะคะ เราจะแยกตัวประกอบกำลังสองโดยนะคะ ในกรณีที่พจน์แรกไม่มีสัมประสิทธิ์นะคะ หรือสัมประสิทธิ์เป็น1นั่นเอง เราจะแบ่งเป็น2วงเล็บนะคะ โดยพิจารณาก้อนแรกก่อน ตัวที่คูณกันได้ m กำลังสองก็คือ m คูณ m จากนั้นไปพิจารณาตัวข้างหลังค่ะ ว่าเลขอะไรคูณกันได้ 24 ได้ตัวข้างหลัง แต่บวกกันแล้วได้ค่าที่อยู่ตรงกลางนะ เท่ากับสัมประสิทธิ์ตรงกลาง เท่ากับ 10 เลขที่คูณกันได้ 24 แต่บวกกันได้ 10 ก็คืออะไรคะ แต่รวมกันได้ 10 ก็คือ 6 กับ 4 6 4 24 เอา 6 กับ 4 มารวมกันเป็น 10 เพราะฉะนั้นตัวนี้แยกตัวประกอบออกมาเป็น x บวก 6 กับ x บวก 4 ค่ะ ส่วนในกรณีนี้นะคะตัวอย่างถัดไปนะ y กำลังสองบวก 14y บวก 24 ใช้หลักการคิดเดียวกันนะคะ พิจารณาก่อนเนาะ เลขอะไรคูณกันได้ตัวที่คูณกันได้ y กำลังสองก็คือ y คูณ y จากนั้นไปพิจารณาเหมือนเดิมเลยค่ะ เลขอะไรคูณกันได้ 24 แต่บวกกันแล้วได้สัมประสิทธิ์ตรงกลางก็คือบวกกันแล้วได้ 14 เลขที่คูณกันได้ 24 แต่รวมกันแล้วได้ 14 นะคะ คืออะไรนะ 12 คูณ 2 เป็น 24 12 บวก 2 เป็น 14 เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ต้องใส่เข้าไปคือบวก 12 กับบวก 2 นั่นเอง อีกข้อหนึ่งนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ สำหรับข้อนี้เราก็พิจารณาเช่นเคยนะคะ เราจะแบ่งเป็น 2 วงเล็บ เติม x เติม x ลงมาก่อน พิจารณาเช่นเคยค่ะ เลขอะไรคูณกันได้ก้อนสุดท้าย คูณกันได้ 132 แต่บวกกันแล้วได้ 23 ซึ่งเราพบว่ามันก็คืออะไรคะ 11 คูณ 12 เป็น 132 ใช่ไหมคะ 11 กับ 12 บวกกันเป็น 23 ดังนั้นข้อนี้นะคะ แยกตัวประกอบเป็น x บวก 11 ถ้าเป็นค่าบวกใส่เครื่องหมายบวก ถ้าเป็นค่าลบใส่เครื่องหมายลบนะคะ เราแยกได้ค่าที่เป็นบวกก็ใส่เครื่องหมายบวก ก็เป็นวงเล็บ x บวก 11 คูณ x บวก 12 นั่นเองนะคะ